ก็ให้เบิ่งทุกปีเลยล่ะค่ะขายทั้งเงินนำแต่ว่าก็ให้เขามาทายอยู่ค่ะ
อันนี้สุก อยากได้
อยากได้แบบไหน
เอาไปห้อยไว้บ้าน
วิกินเทละน้อย
อันนี้กี่บาทล่ะ สั่งเอาสั่งน้ำหนักกันมาครับเนี่ย
แม่นจ้ะ งานไปด้วย
อ๋อ
บ่ได้ค่อยลงเขาเลย
ออกก็อันหน้าหนาวอะค่ะ
วันนี้เต็มเต็ม
จ้ะ ประมาณจัง ประมาณ10 กว่าโล คนสั่งก็หลายอยู่ค่ะทั้งยังมากเป็นจันทร์เป็นประมาณนี้
แบบแบบแซงเลยนะ อันนี้เพิ่นให้น้ำจังหยัง
จ้ามีระบบปล่อยน้ำอยู่
เป็นน้ำหยด อืม
น้ำโฮงที่นี่ล่ะหันเฮาอยากได้หลายเฮาก็ปล่อยเดิน
อืม
อยู่ในเฮียนก็มีพร้อมที่สิกินกันงามคือกัน
คันมันสุก เพิ่นก็ตากแห้งไว้เด้อเนาะคันเลย ขายบ่หมด มีแต่ขายเบิดอย่างเดียว
มันก็หมดอยู่เลยล่ะค่ะเพราะว่าคนก็สิสั่งมาเรื่อยมาเรื่อยจังซี่แหม อยู่ในห้องหาห้องในบ้าน
ส่วนนี้มีจากต้นครับเนี่ย
อยู่ใน
ทั้งหมด
85ต้นค่ะอยู่ในบ้านอีก60กว่าต้นค่ะ
อ๋อส่วนในบ้านก็มี
จ้า
80ต้น โอ้ ปีหนึ่งได้บ่หน่อยตัวนี้
ก็ได้หลายอยู่ค่ะ
ปีหนึ่งได้หลาย บาทอยู่ตัวนี้
เป็นแปดล้าน
ใช้เวลาจักปีครับนี่
อันนี้เพิ่นได้4 ปี อันเพิ่นปลูกโดนก็นั่นแหละค่ะแต่ว่าเก็บ4 ปีแล้วค่ะ
มันปลูกกระโดด
ปลูกว่าได้6 ปีแล้วค่ะ อินทผลัมสวนกลางเมือง
จนกลางเมือง
สวนกลางเมืองค่ะ
พี่น้องผู้ใดอยากได้สนใจก็ ผ่านมาทางนี้ก็แวะชมได้ครับ แวะชมแวะถ่ายรูป
จ้า มันระวังเนาะ คุณบ่ให้ใส่ปุ๋ยเคมีปุ๋ยหยังสิแหมเฮาสิใส่ปุ๋ยขี้งัวขี้ไก่จังซี่น่ะ
ใส่ปุ๋ย
อันเนี้ยมันจะเป็นสีที่ออกแบบเข้มๆเลยหอมขึ้นน้ำอ้อยเลย
น้ำอ้อย อ้อย
อืมเพราะว่าไปยืนอยู่ใกล้ๆต้นมันหอมหอมแบบ
มันจะต่างกัน
หอม
หอมแบบ คือน้ำอ้อยน้ำตาลนี่แหม
มันสิออกน้ำอ้อยเลยอะ
อ้าวหอมหอมหอม
นี่มาเบิ่งความ นี่มันตัวใดที่น้ำตาลมันแตกมันสีมันสิเป็น
นี่น้ำตาลมันแตกมันสิเป็น
รสชาติแบบ
ต่างหมู่
ต่างเลยแหละหวาน
กินบ่ค่ะ ปิดให้กินจั่งซี้
ให้คนไทยกินเบิ่ง
คือน้ำอ้อยเลยล่ะค่ะคันเป็นจั่งซี้คือมันพร้อมที่
มันตัวนี้สุก
อืม
มันหวานแรง
หวาน
มันหอมหอม
มันหวานแรง
ฉ่ำ
เพราะว่าเรา
หวานฉ่ำ
บ่ใส่สารเคมีหวานบ่ใส่หยังค่ะ
อ้วนมาก มื้อนั้นคือออกสิอ่อนแน่
อืม บ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมี
บ่ค่ะ
ใส่เป็นพวกปุ๋ยหมัก
เป็นพวกกันปุ๋ยหมักพวกขี้งัว
ขี้งัวพวกชีวภาพบ่
แล้วก็สั่งมาแต่เวียงกาญค่ะพวกชีวภาพล่ะค่ะ
เออ
เขาเลือกตัดเอาเป็นอันนี้ได้บ่เนี่ย
อืมหวานดี
ได้อ่ะ
หวานดีเนาะ
เอาเนี้ยมาหนีบเอา จักสองสามแซงแต่ละต้น
อืมอร่อย
ได้อ่ะ
อ๋อสามารถเลือกได้เนาะ
ได้ค่ะเรียกได้ อยู่ข้างหลังคุณแหงหวานค่ะ
อืม
เอาย่างไปเบิ่งข้างหลังไป
แต่ว่า
เอาแจ้งนี่แหละ
บ่แม่นแป้งไปคือพากัน
บอก ต้องหุ่นปลูกก่อน
เดี๋ยวพาไปชมด้านหลังเนาะ
เดี๋ยวเราจะไปดูต้นที่มันสุก บ่แม่นสุกดอกมันจะเป็นแซงที่มันแสบคนปลูกบอกว่าทางปุ่นมันแสบ
<laughs>
มันสุกพอกินแล้ว
เดี๋ยวชมไปทีละต้นป๊าด
รู้สึกว่าตื่นตาตื่นใจ <gasps>
ไหนอ้าปากสิเอาตามใหม่ดิยังไม่ได้ โอเค
เดี๋ยวก็จะมีมดออกมา นี่มันติดเขียวอยู่ อันนี้ก็สิสุก
เดี๋ยวเบิ่งไกลๆนะพี่น้องป๊าดมีแต่หน่วยใหญ่ๆ
มันใหญ่สวนนี้ใหญ่อีหลี นี่จังสีสุกแล้วนี่
อืม
เขาลักกิน
ไม่ต้องไป นี่ด้านพุ่นเพิ่นกำลังเอาถุงลงครับ
ฝน
กันฝนประกันแมลง
คันตั้งท่าฝนสิตกมาเพิ่นก็ต้องเอาถุงลง
1 2 3อันนี้แค่80ต้นนะครับส่วนนี้
ต้นน้อยนั่นต้นนั้นน้อยๆต้นนั้นน้อยๆ ให้เลาสิมาตัดต้นแดงนำ เพราะว่ามันมีแซงสุก
เบิ่งตัวนี้
ต้นนี้น่ะ
สมบูรณ์มาก ป๊าดหน่วยบักใหญ่
ปลูกอยู่ เอ้ยนี่ๆๆแซงนี่ ความสุก นี่มันสิมีรอบสองแล้วว่า
อ๋อ
มันสิออกดอกมาอีก
อ๋อนี่ห่อไปแล้ว
แม่นรอบสอง
อันนี้มันถึงมัน
พวกที่อยู่เทิงๆ
เพิ่นว่าสิมีรอบสองรอบสามเหรอ
อืม
สองสามเลย แล้วนั่น ปาด ปาดปาดปาด
อันนั้น เวลานี้สิเรียกใส่บ่ค่ะเพิ่นแบบว่าถ้าตัดจังซี่คือเพิ่น สิเรียก450หรือ400หรือ350จังซี่
เอาหน่วยใหญ่เล่นปะ
ถ้าหน่วยใหญ่มัน450ค่ะนี่มาเบิ่งค่ะคันหมู่หน่วยใหญ่จังซี่เพิ่นจะขาย 450 ต้นใหญ่ต้นน้อย
ใหญ่สุด เดี๋ยวไปเบิ่ง วิธีเลือกใส่พี่น้อง
บ่แม่นมัน
แห้ง อันนี้ คนละรุ่น นั่นคนละรุ่นเลยมันมีแนววัดอยู่ค่ะ รุ่นนี้ก็หวาน
รุ่นนี้ประมาณ450แม่นบ่นี่
จ้า
ใส่นี่
สูงสุดเพิ่นล่ะค่ะ450นี่จังสิ
นี่แม่นบ่
เอาไส้นี่ก็ได้เอาให้มัน ได้1,000 2 โลกว่า
ต้องเอาแนวมาวัดเด้
เมียนค่ะ
เอาย่างเอง
ตัดไปเลยก็ได้ เดี๋ยวแม่สิมาเปิด
ความหวานหวานดีกว่า
ต้นนี้ให้เบิ่ง มาพี่แอบมาเปิดต้นนี้เพิ่นเบิ่งหัวกัน
มันนี่ดอกว่ามันบ่แต่นี่มาทำ
ต้นนี้บ่แม่นเพิ่นเอาหมูคือน้ำอ้อยเนี่ยแล้วก็
หมูหวานบ่
คันน้ำอ้อยนี่มันสิบ่อันหน่วย มันสิเป็นหน่วยฉ่ำๆแต่ว่ามันก็สิหน้าตามันบ่งามแต่ว่ามันแซ่บ
แต่ว่าความหวานมันหวานความหวาน
หวานกว่าหมู่กว่าบ้าน
มันหวานกรอบ
อืม
คือก็อยากให้ลูกค้าเรียกเองมันยังสิบ่ได้ด่ากันนะ
<laughs>
เพิ่นก็สิคิดอีกราคาหนึ่งเพิ่นก็สิไปวัดอยู่หั่นล่ะค่ะเฒ่าแก่
คันตัดไปก็สิว่าที่พุ่นเลยเนาะ
จ้า
อ่า
ให้เพิ่นวัดเอาตามใจเลยเนาะค่ะ
ตัดไปโลด
แม่นๆ
เพราะว่าเฮา
นี่ซุมนี่หวานเด้นี่พี่น้อง
นี่มันหวานอยู่แล้วนี่ค่ะหวานคักหวานแน่
นี่ ซุมแบบนี้
เอาซุมหวานนำซุมใหญ่นำ
ต้นนี้ก็
อ๋อจับดูจับ
แม่นค่ะ
เอาอย่างละครึ่งๆ
นี่ มันจะเลือกซื้อแล้วนี่พี่น้องเนาะนี่
มันสิหวาน
ย่านลูกค้า
ต้องเบิ่ง
เลือกหน่วย
ตี
ความ
แบบนี้
เพิ่นเฒ่าแก่นี่เพิ่นย่านลูกค้าว่าเขาเพิ่นว่ามันบ่แซ่บบ่หยังจังซี่นะ
มันยังสิหวาน
ซุมนี้แซ่บแต่ผิวสิบ่งามคือซุมนั้น
แซ่บค่ะแซ่บผู้คนสวนนี่ฮู้จักว่ามันแซ่บล่ะ
เพราะว่าเพิ่นแนะนำจังซั่นเนาะคนสวนเพิ่นแนะนำเพราะว่าเพิ่นรู้เพิ่น <laughs> อยู่คุกคีกับเพิ่น
รู้ค่ะเพราะว่า
เนี่ยเอาซุมแซ่บนำแล้วก็เอาซุมใหญ่นำ
กับมัน
ชุ่มแซ่บนำบ่
ครับมันซิมไปเลยนี่มันสิหวานเจี๊ยบ
ต้นนั้นก็หน่วยใหญ่เด้พ่อใหญ่ เพราะการนั่นเปิดให้เพิ่นนะต้น นี่ต้นปุ่มๆอยู่นี่ล่ะ มันบ่เกี่ยวกับวันที่มันบ่มีเหตุผลคือกัน บางเที่ย
ลงต้นแล้วจ้ะ
ต้นเฮาถ่ายรูปบ่มั่นใจ
ต้นไหนวะไอ้
อันนี้เพิ่นปิดไว้แล้วครับนี่ ปิดไว้ย่านฝนตก กันแมลงนะครับผม ยามมื้อคืนเพิ่นก็สิปิดไว้
มันใดบ่
นี่จะนายสอคำปั่น
เดี๋ยว
เกี่ยวกันหนาปันแนวหนา
ยุง
ยุงหลายหลายเจ้าค่ะ ใส่อันใดงามอยู่
เนี่ยตอนนี้กำลังเลือกอยู่ครับเลือกหน่วยตัด
ใส่อันต้น
เขียวเขียวดิเขียวดิ ได้ปะ
นี่มัน
กินจนอิ่มแล้ว
ก็ได้นะ
ครับ
หวาน
เท่าใด มันที่เท่าใด บ่ได้ตัด เอาไปเอาหลังสวนเพิ่นอยากได้อยู่เพิ่นอยากได้หน่วยลายๆไหมค่ะมัน เพิ่นอยากได้ลายๆมันแซ่บเนาะ มันลูกน้อยเพิ่นก็บ่ได้เกี่ยว
สวนอินทผลัมกลางเมืองนะครับผมอำเภอเมืองไปอำเภอสุวรรณภูมินะครับผมติดถนน ครับได้แล้ว
ได้แล้ว3 โล
อันนี้ชื่อสวนอะไรอย่างนะ
สวนกลางเมือง
สวนกลางเมืองอำเภอสุวรรณภูมิเนาะ
อินทผลัมกลางเมือง
อำเภอสุวรรณภูมิ
สุวรรณภูมิสุวรรณภูมิร้อยเอ็ด
ครับติดถนนเส้น
ทางซุมือ
ถนนเส้น
ถนนเส้นท่าตุม
ท่าตุมสุวรรณภูมิ
ท่าตุมสุวรรณภูมิ
เยื้องๆไฟแดงทางโค้ง
ออกจากไฟแดงไปยโสนิดนึงเลี้ยวมาทางท่าตุม ใกล้ๆเลยแหละโค้งพอดีสังเกตซ้ายๆสีแนมเห็นต้นอินทผลัม สวยงามมาก
แซ่บเลือกกินได้
เขามาเลือกที่เมืองอยากได้ต้นใดอยากได้อันใด
ก็เลือก
ให้เลือกตัดได้เป็นแซงเป็นแซงหน่อยๆแล้วเขาอยากได้แบบนี้เขาก็มาหนีบเอาแบบนี้ได้เลย
ตัดได้ โอเคครับผม
ไปเลือกมาเองได้3 กิโล โอเค
การันตีแซ่บ
การันตีอร่อยมากไม่ติดฝาดเลย
โอเคสวัสดีครับ